สวัสดีครับมื้อนี้เจอกันอยู่ป่าโจดครับผม พามาเก็บโจดครับ มาเบิ่งหน่อไม้โจดเป็นจั่งใดครับผม ฤดูมันครับ ถ้าฤดูนี้ถ้าฝนตกมาใหม่แม่นครับโจดออกเลย พออีสานเขาเจ้าสินิยมจูดป่าเผาป่าไว้ครับ เผาป่าไว้เพื่อถ้าหาของป่าล่ะครับ วิธีการหาอยู่หากินของอีสานให้มันแปลนพร้อม ว่าที่นี่โลกจังมาฮ้อนต้นไม้ก็มาตายเบิดครับที่นี่ อันนี้เขาเจ้าสิเอาไปปลูกแล้วครับนี่ต้นหยังนี่มัน เขาเจ้าสิเอาไปปลูกแล้วนี่ ขึ้นรถก่อนว่าเฮา ต้นไม้หอมบ่ คุณครับอีกป่าหนึ่งอยู่ทางครับต้นป่านั้นบ่ทันละอันเผาอยู่เห็นบ่ยังเขียวๆอยู่ครับ เผาบ่ไหม้ นี่เขาเจ้าล้อมไว้ครับเป็นที่ไผที่มันเขาเจ้าบ่ให้เก็บ แต่ผมเก็บเพื่อเอาครับเกี่ยว ถ้าบ่เก็บก็บ่ได้เห็นว่ามันเป็นจั่งใดครับนี่ครับ โอ้เกิดหลายอยู่หมอน โอ้โห ได้การเลยตัวนี้
เอาไปลองไปเอง
จักบ่มีป้ายบ่ว่ากันดอก โอ้มาเก็บได้แกงอีหลีเด้นี่ตั้งใจคักๆนี่ เดี๋ยววางอาวุธก่อน นี่ครับสิเบิ่งหน่อโจด นี่ครับ มันเป็นหน่อไผ่น้อยนะครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นเพกนี่ครับ เพก หน่อเพก นี่ครับ หลายแท้ โอ้ย ห้อยคนหักออกเบิดล่ะ นี่มันสิโป่งขึ้นมาเป็นหน่อแบบนี้นะครับ เราไปแกะเอาปอกทีละยอดครับ ลำบากคักเลยโจทย์นี่ กว่าสิได้
พอซื้อกินอยู่หมกก็ลอยกันเลย
โว้ยพอซื่นแล้วเก็บไปแล้วไปปอกอีก นี่ครับมันจะโป่งขึ้นมาตอนเช้าก็ฝนตกใหม่ๆมันสิหน่อใหญ่ครับ อันนี้มันหน่อน้อยตรงหัวแลงมันสิหน่อน้อยครับต้องมาเก็บแต่เช้าๆนี่บอกมาใหม่ๆ หน่อใหญ่ๆแฮ่งหวานครับ เนื้อมันแฮ่งหลาย นี่ครับ มีคนร่วมหารนะครับมันถึกปรับกับ2คนอยู่ครับมื้อนี้ <laughs> โอ้โห
นอกหัวอยู่นอกหัวอยู่
เรานอกหัวอยู่บ่เอาละนอกหัวอยู่เด้อครับเด้อ จับผิดกันบ่ได้เด้นี่ หาน้อยใหญ่ถ่ายรูปกันนะมัน นอกหัวอยู่ โอ้มาเก็บได้แกงอีหลีเด้อนี่ไปจ่ายเงินเขาเจ้าเข้าไปเก็บข้างในกันนะวันไป
ใช่บาท
จักเขาเจ้าคิดค้างเลยนี่ครับมีแต่หน่องามมันโป่งใหม่ มันสิมีรอบแรกคือตอนเช้าเขาเจ้าเก็บเบิดแล้วบัดนี้หัวค่ำมันโป่งมาอีก
ไป
พอดีเลย มันจะเป็นปลาเขาเอิ้นปลาหยังนี่วัน มันอยู่นำป่าติ่ง ป่าไม้แบบนี่แหละครับมีต้นหยังนี่ ต้นแดงต้นดู
รอหัวเขา
ดอกหัวแล้ว
มาถ่ายเบิ่งซื้อครับยังไงกับมีอยู่
มาแล้วเจ้าของเขาเจ้ามาแล้วมัน เรียบร้อยไปที่นี่
นี่นะเขาอยู่ดอกหัวอยู่ ไปเที่ยวไปเด้อ
เป็กเป็กเป็ก หอยเขาเจ้าหักเอาไปแต่น้อยใหญ่ปู๊ สุดยอดครับ
2,000ไม่อยากเสียบันไดดิ2,000
กินน้ำเย็นอยู่โรงพักเนี่ย โอ้ได้กำหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาน้องงามถ่ายรูปให้เบิ่งครับ โอ้นี่แม่งามเด่นนี่ นี่ครับใหญ่ขึ้นมาจะเป็นต้นที่ครับ ปล่อยใหญ่ขึ้นมา หกก็ซื้อครับกินได้แต่นอมันก็บุญหัวแล้ว มีประโยชน์หยังใหม่นี่
แต่ผู้เอาใหม่จักจังได
เฮ้ <laughs> ดื้อพกมีดหน่อยครับผม <laughs> ประเทศยังไปทางแง่วะ
แง่วเนี่ย
โอ้
มันเข้าไป
เขาว่าหลุดอยู่ดิ เอาบรรยากาศ หาแม่งแข้งพร้อม
ไม่ใช่ที่มี ป่านนี้เลย
นี่นะครับปลาโจด กาฬสินธุ์นะครับเด้อโจดหลายกูมู เดี๋ยวจะหานอนงามๆแล้วก็ ถ่ายรูปสวยๆ เป๊กเหล่ากันครับอาทิตย์นี้ โอ้ บ่มีหรอกนี่แพงไปหยังหรอหายากอุบัติ นี่ครับอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแผนครับไปเก็บดอกแคปลายครับเพราะเขาเจ้า อ้อมหัวไว้ว่าจะเก็บของเขาเจ้าครับผม มีแสงสุดท้าย
แม่นอ้อยมันแก่
แม่นอีหลี ยอดอ้อยแกงได้ครับ อันนี้เอาของเขาเจ้าบ่ได้ต้องเอายอดอ้อยที่มัน เป็น ปลาใหญ่แล้วแล้วไปเขาไปเอาน้ำยอดมันครับอันนี้บ่ได้
มาไปไม่ทำเลยมาบนตะเวนดีกว่าเขาบัด
โอ้ตกสวยพอดีครับ แต่กล่องของผมไก่พอซุ่มบ่ได้ สุดยอดบรรยากาศดีมาก แต่ละดอกแค่ปลา
บ่มีเรียบร้อย ต้นแค่หมดตัวอยู่นี่
แมน นี่แหละครับแค่ปลาตอนบ่มีหันเรามีดอกตัวนี้
แม่นต้องย้ำเศร้าแต่ว่าย้ำนี่แหละ
ฝ่าฝืนปรับครับ 2,000
2,000 ครับยาแท้ๆครับ
<laughs> ซื้อกินเอาครับ
เงิน 2,000 นี่ไว้ซื้อได้เป็นกระสอบครับ
นี่ครับขี่รถแม่มีคมมันใส่ตบมาซื้อมือนี้
เนี่ยรถไม่ มานั่งกินเหล้าสิ
<laughs> บรรยากาศ
เอาไปยังเนาะครับพี่น้องครับ
ได้เห็นต้นโจดอยู่
เรียนต้นโจทย์แล้วเนี่ยนะครับคือโจทย์บ้านผมห้องโจทย์ ถ้าอื่นจะห้องยังนะ
เดี๋ยวมาโซ่อีกเล็กตัว โอ้ปล
นี่ข้างนอกนี่ไปเข้าไปดิ
าเนี่ยเขาเจ้าเผาใหม่ได้ตัวหมอน
เอา ไว้เอาพอไว้จะ เฮ็ดขายเนาะ ต้องนี่ มาคุมไปเลย 2,000 เนาะ มักได้เอาอีนี่ผมเลยว่าเฮาอันนี้
แม่น มีหยังครับเขามี เมนูหลายอยู่ จะผัก
ไม่เอา สูตรแซ่บเลยหรอก
ครับ บรรยากาศ
ทุ่งนา กลางโคก ลูกพี่ส่วนไปเรียนนั่นอยู่
สิไปหา จับกบจับเขียดเอ้า
โอ้หนักอีเลย เหมือนมือกินลาบเป็ดโอ้ยเมาคัก
เบิดลายไปไหนล่ะ
โอ้ยมัน ของผมเลย
ว่ามีบัวเว้ยมันลงเก็บไปตำใส่บุกหุ่งนี่ ลองได้มีบัวมัน หาต้นแมงกินูนครับเปลี่ยนแผนมาที่นี่มาแรงแต่แมงกินูนเลย นี่เขาเจ้าเผาใหม่ๆครับเผาเพื่อฉีด นี่ครับลำบากครับน้องไม่โจดนี่ ต้องเผาไฟแล้วก็ถ่ายฝนตกอีก ฝนตกแห้งนี่มันสิโป่งขึ้นมาหน่อยใหญ่ๆเลยล่ะครับมันถือน้ำอะไร นี่ครับ น้องไม่โจดเลยเลยครับนี่ ไปปอกเข้าไปที่นี่นี่หวานๆมันน้องไม่น้อย มันจืดเร็วพอเวลาเขาแกงไม่ต้องต้มขึ้นน้องใหม่กันเลยครับต้มใช้น้ำยานางแกงเลยหวานครับ สุดยอด เป็นหลักฐานก่อนเขาสิถามว่าใจโจทย์ ไปเก็บโจทย์ยังไงบ่ได้โจทย์อยู่ว่า เอามอนมา มองนี้ร้อยต่อดอกนี่เขาจะบ่มีป้ายดอกมองนี้ <laughs> บ่
พ่อครับน้อง
อันนี้ต้นแค่ปลาครับนี่แต่มันบ่ทันมีโอ้มันตายตัวนี่มอน โอ้มันตายบัด
ได้ยามเสียงเป็นสีเนี่ย มันต้องยามเข้า
ตายมันตายมาเถียงนะ โอ้ยบ่ตายครับ บ่ตายบ่ตาย มดอีคิวครับนี่คิวคักมดเป็นดำๆนี่ ครับไปเบิ่งบรรยากาศป่าโจด นี่เด้เขาเจ้าบ่ได้ล้อมไว้แม่วัน ได้แกงคือกันเด้นี่ ครับมันจะปรุงขึ้นมาใหม่ๆ ต้องมาเก็บตอนเช้าครับเขาเจ้าสิมาเก็บกันตอนเช้าๆส่วนมากอันนี้เป็นบ้านเขตว่าบ้านผู้ไทยครับผู้ไทยสิเก็บไปขายสิมีแต่น้อยใหญ่เลยพวกผมมาเก็บเองนี่มีแต่น้อยน้อย เขาเจ้ารู้จัก ดอนมันป่ามันเขาเจ้าสิย่างมาเก็บเอาก็ย่างมาเก็บเอาเลย นี่นะครับ มันใหญ่ขึ้นมาก็คือไม้ไผ่เลยล่ะครับ เป็นไม้ไผ่ก็ได้ครับ แต่บ้านผมเอิ้นป่าเพ็ก รู้จักกันในนามว่าป่าเพ็กครับผม มันสิมีแต่ต้นเพ็กเต็มไปหมดเลย ต้องมาเก็บกันได้หลายคนครับจั่งม่วนเก็บแล้วมารวมปอกรวมกันแล้วก็แกงกินนำกันเมื่อยๆสดร้อนๆ แซ่บมากครับผมบอกเลยว่าแซ่บมากโจดนี่ นี่ครับ มันกำลังสิเกิด ตามหน่อน้อยโพด ถ้ามันถูกฝนจั่งสิหน่อใหญ่ครับ หน่อโจดหน่อไม้โจด เอาน้อยๆก็เอาครับ เอาไปเบิ่ง นี่นะครับป่ามันดีๆเต็มไปเบิดเลย เขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้า ไถถิ่มปลูกพืชอย่างอื่นครับ เขาเจ้าเอิ้นหยังก่อน เอารถไถมาไถเห็นไหม เอิ้นบุกเบิกจำได้ครับเอิ้นบุกเบิก เจ้าสิบุกเบิกเอารถไถมาไถถิ่มเลยต้นน้อยๆต้นไม้ต้นใดต้นน้อยๆเจ้าก็รถไถ งัดเหงามันออกมาเลย ปลูกอ้อยปลูกมันแบบที่นี่ ต่อไปสิบ่มีให้เห็นนะครับเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งซั้นเบิดบุกเบิกเป็นไร่เป็นสวนเบิด บ่มีแล้วครับต่อไปนี่ คันไผอนุรักษ์ไว้ได้อนุรักษ์ไว้เลยครับ โจด ห่อน้อยๆห่อละ50 บาทเขาเจ้าขายนะ
ด้วยพอ50 บาท
50 บาทขึ้นไปครับเขาเจ้าปอกแล้วเขาเจ้าขาย
200เฮ็ดเอาเนาะ
แม่น
ก็ซื้อว่า
เขาสิมาแกล้มเหล้ากันครับที่นี่ฮะเอ็ม
นี่
ปอกกูนะ
ผมเลย
เฮ้ยผมดอกที่แกล้มเหล้าใช่ไหม
มันตั้งไว้หรอ ถูกยาเลย
ในโชว์กันปอกเนาะไม่โจทย์ครับ เอา ครับ กินสดๆให้เบิ่งครับมันจะหวาน หวานมาก โอ้อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น ตกพอดี อีตะเวนบ้านผมเป็นอีตะเวนครับ พระอาทิตย์นะแต่ว่าภาคอีสานเป็นอีตะเวน
ตะเวน เดือนกับอีเกิ้ง
แม่น พระจันทร์เอิ้นอีเกิ้ง บางพื้นที่เขาเจ้าเอิ้นหน่อไม้ไฟไหม้ครับนี่ครับปอกต้องปอกวิธีครับเอากาบสองอันสองสามอันออกแล้วก็ เอามีดหมุนหมุนหมุนออกสิครับวิธีปอกโจดนี่ มันสิเหลือแต่จั่งซี้ออกมาครับ เดี๋ยวที่แรกเอาออกสองสามกาบก่อน เซียนเขาเจ้าปอกเขาเจ้าสิออกประมาณสองกาบคือส่ำนี้ก็ได้ครับ แล้วเขาเจ้าก็ตัดหัวเลยว่าทีนี้ตัดหัวจั่งซี้ แล้วก็กรีดไล่ปุ๊บเขาเจ้าเก่งๆเขาสิหมุนเดียวเดียวเลยครับออกมาปุ๊บเป็นหน่อเลยถิ่มใส่กันหมู่กันปุ๊บเลย
สรุปว่าพอซื้อกินอยู่
นี่ พอซื้อกินเรานี่ครับส่วนสิปอกได้ทีละอันสองอัน
<coughs> แต่เขาได้
เพื่อนนายซิมกันครับ
ตะกี้เขามันได้แต่อันนี้
มันบ่ขม
คุ้มเลย
เป็นไงหวานอยู่บ่
ใส่ไปกับน้องใหม่น้องใหม่เนาะ
เดี๋ยว ก็หน่อไม้นั่นล่ะมันนั่น
ตัวแตกตัวแตนนะมันเนี่ย
แก้มเราครับแนวแก้มเราโจด ใครก็หน่อไม้อยู่หน่อไม้มันจะขึ้นกว่านี้
โอ้ยน้องใหม่น้องใหญ่คือ
เกิดไม่ใหม่หวานดีครับ มันดีหอมหอม แซ่บแซ่บแซ่บ ได้หลายปอกแก้มเรากัน
หวย <coughs> ก่อยเลย
บรรยากาศครับ มากินบรรยากาศให้เบิ่งครับมาเอาบรรยากาศให้เบิ่ง
มองบรรยากาศเลย
บ่ได้สัตว์ป่ากินจังซี่แหละครับจังบ่บาป <laughs> อันนี้กระป๋อมมันบาปครับ
ปีหน้าบ่ได้กับปอมมานี่
เออ
จะได้กินอีกวันนี้
อยู่อีสานว่าได้บักหลายหนึงว่าซั่นเพิ่นว่าสิก้อยนัดก้อยอยู่
ไม่อยากหรอก
เพิ่นได้มาใส่ลอกหนังพร้อมเด้เขาเจ้า
ลองนั่งนั่นจะบ่ดัง
เออ เพิ่นว่าเป็นบักหลายเด้หลายคัก <coughs> แบบเป็นเครื่องถุงเขียวบัดที่นี่ลอกหนังเรียบร้อยว่าซั่นเด้บักหลายเป็นซ้ำบักใหญ่ว่าซั่นแต่ทันละสับ เรียกกลางครับ
ตีกับทั้งย่างทั้งก้อยแล้วแต่เขา ย่าง
ไม่มีปัญหาครับมีเสบียงอยู่ครับ <laughs> พกมาอยู่ครับกับข้าวแลงเฮารอเบิ่งบรรยากาศเฮ็ดกับข้าวเด้อครับบัดทีนี้ ดัดปรุงเมนูอิหยังก็เฮ็ดกินได้ครับ
อย่าไปกินทอดจดมันแพงหน่อยอยู่นี่
เขาเจ้าฝ่าฝืนซั่นเราเก็บได้แล้วครับบ่ได้ว่าบ่ได้เด้ครับเขาเจ้าบ่ให้เก็บก็เลยบ่มีพื้นที่เลาะนี้ สิไปฝ่าฝืนเขาเจ้าบ่ได้แล้ว 2,000 แล้วครับนี่ ดีอยู่เขาเจ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดเป็น ป่าเป็นไร่จั่งซี้ครับเขาเจ้ายังเก็บ ไว้อยู่ โอเคครับผม
เดี๋ยวจะบอก